ค่ำคืนแห่งประวัติศาสตร์ลูกหนังไทยถูกเขียนขึ้นอีกครั้ง เมื่อเกมที่หลายคนเฝ้ารอกลับกลายเป็นแมตช์ที่ทำให้แฟนบอลทั้งประเทศต้องขนลุกกับพลังบางอย่างที่ยากจะอธิบาย ล้างอาถรรพ์ 17 ปีที่ฝังรากลึกอยู่ในความทรงจำของสโมสรและแฟนบอล อิชิอิพาบีจีปทุมยูไนเต็ดบุกตบเมืองทองยูไนเต็ดถึงถิ่นท่ามกลางสายตานับหมื่นคู่และเสียงหัวใจที่เต้นแรงของคนดูทั้งสนาม เกมนี้ไม่ได้เป็นเพียงชัยชนะธรรมดา แต่มันคือสัญลักษณ์ขององค์การเปลี่ยนผ่าน เป็นการประกาศให้ทั้งไทยและญี่ปุ่นต้องหันกลับมามอง ไทยเวย์ในมุมใหม่โดยเฉพาะเมื่อชื่อของโค้ชวังถูกพูดถึงไปพร้อมกับแรงสั่นสะเทือนถึงแดนอาทิตย์อุทัย ก่อนเกมจะเริ่มขึ้นบรรยากาศเต็มไปด้วยแรงกดดันเมืองทองยูไนเต็ดในฐานะเจ้าถิ่นยังคงถูกมองว่าเป็นหนึ่งในทีมที่แข็งแกร่งที่สุดของประเทศ โดยเฉพาะเมื่อเล่นในบ้านที่แฟนบอลหนุนหลังเต็มพิกัด ขณะที่ BG ปทุมยูไนเต็ดภายใต้การนำของอิชิอิโค้ชชาวญี่ปุ่นถูกตั้งคำถามไม่น้อยว่าจะสามารถพาทีมบุกมาทำลายสถิติอันยาวนานนี้ได้หรือไม่ อาถรรพ์ 17 ปีไม่ใช่เรื่องเล็กเพราะมันคือเรื่องของสภาพจิตใจ ความเชื่อและประวัติศาสตร์ที่กดทับทุกก้าวย่างของผู้เล่นที่ลงสนาม ทันทีที่เสียงนกหวีดเริ่มเกมดังขึ้น ภาพที่เห็นชัดเจนคือความแตกต่างของแนวคิดการเล่น BG ไม่ได้มาเพื่อรับและรอสวนแบบที่หลายคนคาด แต่เลือกที่จะครองบอลตั้งเกมจากแดนหลังอย่างมั่นใจการเคลื่อนที่ของผู้เล่นเป็นระบบ มีวินัยและมีจังหวะที่ชัดเจนนี่คือภาพของฟุตบอลที่หลายคนเรียกว่า ไทยเวย์ผสมเจแปน ความละเอียดแบบญี่ปุ่นถูกหลอมรวมกับความกล้า ความดุดันและไหวพริบแบบนักเตะไทย เมืองทองพยายามเปิดเกมบุกใส่ตามสไตล์ของตัวเอง เสียงเชียร์จากแฟนบอลดังกระหึ่มทุกครั้งที่บอลเข้าพื้นที่อันตราย แต่ทุกครั้งที่ BG ตัดบอลได้เกมกลับถูกควบคุมอย่างเยือกเย็น การต่อบอลสั้นการเปลี่ยนจังหวะเร็วทำให้แนวรับเจ้าถิ่นเริ่มสับสน และความกดดันค่อยๆเปลี่ยนฝั่งอย่างเงียบๆ ประตูแรกที่เกิดขึ้นไม่ได้เป็นเพียงการขึ้นนำแต่เหมือนการปลดโซ่ตรวนบางอย่างที่มองไม่เห็น ลูกบอลพุ่งเข้าสู่ตาข่ายท่ามกลางความเงียบงันชั่วขณะของสนาม ก่อนที่เสียงเฮของแฟน BG จะดังขึ้นราวกับปลดปล่อยอารมณ์ที่อัดอั้นมานาน นักเตะหลายคนยกมือขึ้นฟ้าสีหน้าเต็มไปด้วยความเชื่อมั่นที่เพิ่มขึ้นแบบทวีคูณ ขณะที่ฝั่งเมืองทองเริ่มมีอาการลังเล ความผิดพลาดเล็กๆเริ่มเกิดขึ้นถี่ขึ้น อิชิอิยืนอยู่ข้างสนามด้วยท่าทางนิ่งสงบ แต่แววตากลับเต็มไปด้วยความมุ่งมั่น ทุกคำสั่งทุกการขยับมือล้วนมีความหมายเกมนี้คือบทพิสูจน์ไม่ใช่แค่ของนักเตะ แต่ของปรัชญาการทำทีมที่เขานำมาใช้ในไทย หลายปีที่ผ่านมาโค้ชชาวญี่ปุ่นมักถูกมองว่าเน้นระบบมากเกินไป แต่เกมนี้แสดงให้เห็นว่าเมื่อระบบถูกปรับให้เข้ากับนักเตะไทย มันสามารถปลดล็อกศักยภาพที่ซ่อนอยู่ได้อย่างน่าทึ่ง ครึ่งหลังเมืองทองพยายามแก้เกมเปลี่ยนตัวเพิ่มความเร็วเพิ่มความดุดันแต่ BG กลับอ่านเกมได้หมดการยืนตำแหน่งที่รัดกุมการเพรสซิ่งที่เป็นจังหวะทำให้เจ้าถิ่นไม่สามารถต่อบอลได้อย่างถนัด ความหงุดหงิดเริ่มสะสมและเมื่อประตูที่ 2 ของ BG เกิดขึ้น มันไม่ต่างจากสายฟ้าที่ผ่าลงกลางใจแฟนบอลเมืองทอง ช่วงเวลานั้นเองที่คำว่า ล้างอาถรรพ์เริ่มดังขึ้นในหัวของใครหลายคน 17 ปีแห่งความพยายามความผิดหวังและความคาดหวังถูกบั่นทอนลงภายในเกมเดียวนักเตะบีจีเล่นด้วยความมั่นใจเกินร้อย วิ่งไล่ทุกจังหวะเข้าบอลทุกครั้งด้วยความเด็ดขาด ราวกับรู้ว่าประวัติศาสตร์กำลังอยู่ตรงหน้า เสียงนกหวีดหมดเวลาดังขึ้นท่ามกลางพาพนักเตะบีจีที่ทรุดตัวลงกับพื้น บางคนยิ้มบางคนถึงกับน้ำตาคลอเพราะชัยชนะครั้งนี้มีความหมายมากกว่า 3 คะแนน มันคือการปลดปล่อย มันคือการพิสูจน์ว่าพวกเขาสามารถก้าวข้ามอดีตได้จริง ในขณะเดียวกันชื่อของโค้ชวังกลับถูกพูดถึงอย่างกว้างขวาง แนวคิด ไทยเวย์ ที่เขาผลักดันมาอย่างต่อเนื่อง ได้รับการยืนยันอีกครั้งว่าไม่ได้เป็นเพียงคำพูดสวยหรู แต่สามารถยืนหยัดต่อกรกับแนวคิดฟุตบอลจากญี่ปุ่นได้อย่างสูสี และในบางจังหวะยังดูเหนือกว่าด้วยซ้ำ การผสมผสานระหว่างวินัยแบบเจแปน กับความเข้าใจนักเตะไทยแบบลึกซึ้ง คือสิ่งที่ทำให้เกมนี้กลายเป็นบทสนทนาที่สั่นสะเทือนไปถึงวงการฟุตบอลญี่ปุ่น คอมเมนต์จากแฟนบอลต่างชาติเริ่มหลั่งไหลเข้ามา หลายคนชื่นชมการจัดทีมของอิชิอิ แต่ในขณะเดียวกันก็ยอมรับว่าฟุตบอลไทยกำลังพัฒนาในทิศทางที่น่าสนใจ ความเร็วความแข็งแกร่งและความคิดสร้างสรรค์ของนักเตะไทยในเกมนี้ ทำให้หลายฝ่ายต้องกลับมาประเมินศักยภาพของลีกไทยใหม่อีกครั้ง ชัยชนะครั้งนี้ยังส่งผลต่อความเชื่อมั่นในระยะยาว นักเตะดาวรุ่งหลายคนได้รับประสบการณ์ล้ำค่า พวกเขาได้เรียนรู้ว่าประวัติศาสตร์ไม่ใช่สิ่งที่ทำลายไม่ได้ หากมีความเชื่อมีการเตรียมตัวและมีผู้นำที่ชัดเจนอาถรรพ์ใดๆ ก็สามารถถูกลบล้างได้ หลังเกมอิชิอิให้สัมภาษณ์ด้วยน้ำเสียงเรียบง่าย แต่เต็มไปด้วยความภาคภูมิใจเขาไม่พูดถึงตัวเองมากนักแต่ยกเครดิตให้กับนักเตะทุกคนและทีมงานที่ทำงานหนักตลอดฤดูกาล คำพูดสั้นๆแต่หนักแน่นของเขาสะท้อนถึงวัฒนธรรมการทำงานแบบญี่ปุ่น ที่เน้นทีมมากกว่าบุคคลและนี่อาจเป็นอีกหนึ่งเหตุผลที่ทำให้เขาได้รับความเคารพจากนักเตะไทยอย่างแท้จริง สำหรับแฟนบอลเกมนี้จะถูกจดจำไปอีกนานไม่ใช่แค่ผลการแข่งขันแต่คืออารมณ์ความรู้สึกและภาพจำของคืนหนึ่งที่ทุกอย่างลงตัว ล้างอาถรรพ์ 17 ปีไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยๆ และเมื่อมันเกิดขึ้นมันย่อมทิ้งร่องรอยไว้ในประวัติศาสตร์เสมอ ในอนาคตเกมนี้อาจถูกหยิบยกขึ้นมาพูดถึงในฐานะจุดเปลี่ยนของหลายสิ่ง ทั้งความเชื่อในศักยภาพของโค้ชต่างชาติในไทย การยอมรับ ไทยเวย์ ในระดับนานาชาติ และความกล้าที่จะท้าทายอดีตที่เคยกดทับวงการฟุตบอลไทยมาอย่างยาวนาน ค่ำคืนนั้นจบลงแต่แรงสั่นสะเทือนยังไม่จบง่ายๆเพราะมันได้ส่งสารไปถึงทุกทีมทุกโค้ชและทุกนักเตะว่าไม่มีอาถรรพ์ใดอยู่ยงคงกระพันหากคุณกล้าที่จะเผชิญหน้าและเชื่อมั่นในเส้นทางของตัวเอง และนี่คือเหตุผลที่ทำให้เกมนี้ไม่ได้เป็นแค่ชัยชนะธรรมดาแต่เป็นหนึ่งในหน้าประวัติศาสตร์ที่น่าขนลุกที่สุดของฟุตบอลไทยในรอบหลายปี